ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
หลังทางฝั่งซ้ายนี่เป็นเจฟเฟอร์สันนะครับฝั่งขวาเป็นดิออนคูสแล้วก็คู่กลางเป็นเอนริเก้และวัฒนาพลายนุ่มนะครับ กองกลางแบ็กซ้ายกองกลางทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็น
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมนะครับเจ้าทีมบุรีรัมย์ในชุดสีเข้มเคลียร์ก่อนนะครับส่วนอุทัยธานีวันนี้มาในชุดทีมเยือนเสื้อสีขาวนะครับ เกม 90 นาทีถ้าเสมอจะต่อเวลานะครับและถ้ายังไม่มีผู้ชนะต้องก่อนมาถึงทางจิโรฮามัด เปิดมาตรงนี้โอ้โหเกี่ยวไม่ติดครับริคาโดซานโตส ช่วงเดือนเมษาก็เลยทำให้วัฟครับเดือนมีนาคมไม่มีชื่อไปด้วยนะครับเอาละครับบุรีรัมย์พยายามจะชิง 1-2 ได้ยิงครับโอ้โหพิสุลี่หาจังหวะยิงดีมากๆแต่ว่าก็ยังไม่
แกยังไม่ได้โดนบังมากครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับคือบอลทะลักแล้วไวมากนะครับจังหวะนี้ของฝั่งของบิโซลี่ครับ ได้โอกาสยิงเลย
คู่เลี้ยงจี้แล้วให้ศาสลักษณ์ขวาก็ต้องเปิดยกมาบิสุลี่มองเซฟได้ครับบุญเกียรติโอ้โหมือเดียว ยังขึ้นนำไม่ได้ครับบุรีรัมย์
โอ้แล้วมันนะครับเดี๋ยวดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะเปิดของสลักได้เทคโป่งตรงนี้นี่ปัดออกมาได้ครับ พอปัดออกมาแล้วไปเข้าทางผู้เล่นของฝั่งอุทัยธานีครับช่วยกันสกัดออกไปครับเบรนเนอร์
ฟอร์ดพามาเองตะลุยตะลุยตะลุยแล้วให้จีรอนฮามัดยกมาริคาโดซานโตสโอ้โห มงแบบโหนๆไปหน่อยครับ
ครั้งนะครับจังหวะเปิดแล้ว โหม่งของริคาโดซัน
90 นาทีเสมอกัน 1-1เอาละครับได้เปิดแล้วโคกโอ้โหเซฟอีกแล้วโอ้โห บุญยเกียรติครับ โอ้ กลับมาเล่นแล้วต่อ ให้ตรงนี้ชิโกซี่เอมบ้าเอาละครับถึงบอลชิโกซี่เอมบ้าลุกขึ้นได้ก่อนแล้วหักมาริคาโดซานโตสโอ้โห ได้ยิงด้วยครับแต่ยิงไม่เต็มเท่าไหร่มีธีรทรมาขวางในต่อเวลานะครับ แล้วก็บุรีรัมย์ได้ประตูชัย 2-1 จากลูกจุดโทษของม้วนรอหาเพื่อนแล้วยกมาโกราเขาสิทธิ์พักอกแล้วไปที่ว่างเอาละครับธนกิจถึงบอลอ้าวไปลื่นเฮนริเก้แล้วยิง 1-0 เลยครับโอ้โห วินเนอร์เฮนริเก้ครับเหมือนจะถึงบอลแต่กลายเป็นว่าไปสะดุดเองครับธนกิจยิง2
จังหวะแตะแล้วเนี่ยครับ คือเบรนเนอร์ไปเสียหลักครับทำให้ธนกฤษมีช่องว่างในการที่จะหลุดไปยิงตรงนี้ครับคือเหมือนจะเข้าถึงแต่ไม่ถึงนะครับ ยึกเข้ามาแล้วสะดุดลื่นไปครับ โอ้จะดึงจะอะไร
ในเรื่องการครองโอกาสยิง แล้วก็ได้ประตูนำนะครับ มาดูครึ่งหลังครับ อุทัยธานีได้เคลียร์บ้างครับในเสื้อสีขาว ยืนมิดฟิลด์คู่กับทางเคนเนตเดลเกาครับ ปล่อยให้สุชัยไปเล่นหน้าคู่กับบิโซลี่แล้วครับธนกิจเปิดมาได้โมงตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับศศลักษณ์โอ้นี่ยืนแต่ไม่ตรงกรอบครับ
เดี๋ยวดูจังหวะเปิดขึ้นมาครับแล้วเป็นศศลักษณ์ครับแต่ว่าจังหวะเทคโมงเนี่ยเหมือน เกรงศีรษะน้อยไปนิดนึงครับทำให้บอลโด่ง
มองทางขวามีชิโกซี่เอมบ้าให้มาชิโกซี่เอมบ้าเอาบอลลงได้พามาเองริคาโดซันโตสอยู่ทางขวาให้มาริคาโดเปิดยัดมาแล้วก็ 1-1 ครับเอาจนได้ครับชิรอนฮามัดโอ้โหจากลูกเตะมุมของบุรีรัมย์ครับกลายเป็นประตูของ
แล้วก็ปล่อยทางริคาโดซันโตสที่ขึ้นมาตรงนี้ด้วยครับจ่ายแล้วสุดท้ายที่โรนฮามัด เข้าถึงบอลก่อนที่ศศลักษณ์จะถึงนะครับ1-1ครับอุทัยธานีครับตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับ แล้วก็เป็นลูกแรกที่อุทัยธานียิงบุรีรัมย์ได้
จะลองคอสไหม แทงตรงๆเลยโกลันเข้าสิโอ้โห ยกลูกนี้บุญเกียรติออกมาเร็วมากๆครับ
กลายเป็น
ให้โกรันเข้าซิสยังเปิดไม่ได้คืนมา ดิออนคูลองยิงเองเลยเสาแรกโอ้โห ได้ลุ้นเหมือนกันครับบอลตกพื้นแล้วก็ไปเข้าข้างประตู
โอกาสนี้ของดิออนคูสครับ โอกาสตัดมาแต่ บุรีรัมย์จะได้บุกขึ้นมาครับธีราทร ไหลเข้ามาที่บิโซลี่ได้ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยครับ2-1ครับบิโซลี่
โอ้โหสะบัดข้อเท้านิดเดียวครับบอลพุ่งเสียบไปเลยครับ
ที่ธีราทรจ่ายให้กับบิโซลี่แล้วบิโซลี่ได้ตั้งป้อมยิงเลยครับ โอ้พุ่งขนาดไหนก็ไม่ทันแล้วของบุญเกียรติ เดี๋ยวดูมุมนี้แบบชัดๆเลยครับยิงแหวกตรงนี้แล้วไปเข้าเสาอีกเสาหนึ่งเลยครับ
เจมส์เบอร์ฟอร์ดเบนเดวิสเลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษแล้วลองยิงปัดได้แล้วก็ซ้ำโอ้โห 2-2 ครับชาลาลัมโบชาลัมบรูซครับตีเสมอให้กับทางอุทัยธานีได้สำเร็จ
โอ้สุดๆเลยครับจังหวะขึ้นเกมจังหวะนี้ครับเบนเดวิสยิงแล้วปัดมาไม่ดีครับมาเข้าทางของชาลาลัมโปสครับ ได้ยิงประตูตีเสมอให้กับทางฝั่งของบุรีรัมย์
เอมบ้าโอ้โหในกรอบเขตโทษไม่มีเพื่อนเลยเอมบ้าต้องเอาเองต้องเอาเองแล้วให้มาเบนเดวิสยิงโอ้โห ตรงตัวทางศิวรักษ์ครับให้บิโซลี่ถึงด้วยเอาละครับบิโซลี่เข้าซ้ายแต่ว่าดีดมานี้ยังได้อยู่ <laughs> เบนเดวิส อู้นานๆจะเห็นแกมาช่วยเกมรับด้วยเหมือนกันแล้วสุดท้ายครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ90 นาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับอุทัยธานี ต่อเวลาทั้งสองครั้งนะครับ มาดูกันต่อครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ ทีมใดจะ เป็นฝ่ายชนะหรือถ้า ไม่มีใครชนะว่ากันที่ลูกจุดโทษนะครับ ซึ่งคู่อื่นนี่กลับบ้านกลับช่องไปหมดแล้วแต่ว่า เบนเดวิสจะยกหนีวิสโซลี่ไม่ผ่านปั๊มแย่งกันอยู่เป็นของบุรีรัมย์แล้วเดียงคูปั่นลูกนี้โอ้โห ยิงดื้อๆเลยครับแต่ว่าบุญเกียรติก็ยังเทคตัวปัดเอาไว้ได้
ยังไม่ได้ โอ้โหยังปัดได้แบบสุดปลายมือเลยครับ คุณยเกียรติ จ่ายให้กับดิออนคูเซฟยิง ลูกนี้
กระโดนมองหาแล้วเปิดยัดมาโอ้โหเป็นเนอร์เฮเลเก้ยังแย่ขาไว้ได้ ยังได้อยู่ครับเอาละครับเคนเนอร์โดกาวลองยิงลูกนี้ <laughs> บอลผ่านไปพีระดลกระชากมาแล้วยกมาตรงนี้โอ้โหเนี่ยแหละครับได้เปิดได้คอร์สนี่มีเป้าอย่างไม่เต็มครับ
ถือว่าช่วยได้เยอะครับจังหวะนี้เกือบเข้าถึงนะครับแต่เข้ารอบตอนนี้เนี่ยก็จะมีบีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับมี สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
ครับครึ่งเวลาหลังของการต่อเวลาพิเศษครับเป็นบุรีรัมย์ได้เคลียร์ เราใช้บอลยาวๆเลย แต่ว่าดุมยามนจับแล้วให้นะฤบดินทร์หักคืนพีระดลยิงขวาโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ
ทำชิงกับนฤบดินทร์ครับแล้วสุดท้ายยิงหลุดออกไปเลยครับ เป็นความน่าเสียดายเลยครับจังหวะนี้ของพีระ
ครับบุรีรัมย์จะได้สวนขึ้นมาตรงนี้โอ้โหสุภชัย โดนเสียบไปก่อนแล้วมีใบเหลืองด้วยครับชาลานโบส
ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินเลยครับ
แล้วเขาเหลืองไว้แล้วหรือเปล่าครับใช่ครับ
แล้วเหลือง2 นะครับชาลาลาโปส โอ้โห มาโดนช่วงท้ายเกมนะครับเป็นทั้งคนทำประตูตีเสมอแล้วก็เซ็งแต่อาจจะออกอาการเถียงยากนิดนึง
สุภชัยพลิกแล้วหนีมาได้ แต่ตัวจ่ายไม่รู้จะให้ใครให้มาที่กิเมบิโซลี่ยิงโอ้โห บอลผ่านหน้าปากประตูครับนิดเดียวเท่านั้น
แต่ยังดีครับจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับบิโซลี่ โอ้ก็เลยทำให้ประตูนี้ของบิโซลี่ยังไม่
เปิดยาวมาแล้วพุทธศิลป์ครับ3 นาทีเป๊ะๆไม่มีบวกเพิ่มครับ120 นาทีทำอะไรกัน
มารับชมกันต่อครับ นี่ครับ
ไทยยิงก่อนครับ วินเนอร์เอลิเก้ วิ่งเข้ามาแล้วยิงตรงนี้โอ้ยิงออกไปเองครับโอ้โหศิวรักษ์ไปผิดทางแล้วแต่วินเนอร์เอลิเก้
วันของเขาจริงๆครับประตูแรกของเขาในวันนี้ที่เสียไปให้กับบุรีรัมย์นี่ก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาไปเลือก
บิสซอรี่ วิ่งมาซัดตรงนี้ไม่เหลือครับ 1-0 เป็นบุรีรัมย์ออกนำครับ บุญเกียรติไปผิดทาง
ยิงไป ทางซ้ายนะครับส่วนบุญเกียรตินี่พุ่งไปผิดทางแล้ว
ซอยแล้วก็ วิ่งมายิงตรงนี้โดนปัดครับโอ้โหมัวแต่ซอยครับริคาโดซันโตสโอ้ศิวรักษ์ซื้อมุมเดิมครับแล้วปัดมือเดียวออกไป
ซานโตสเหมือนกันครับเพราะว่า ในเกมพวกซานโตสเองก็สร้างโอกาสในการยิงด้วยตัวเองนี่ก็ไม่
ยิงเพื่อขึ้นนำ 2-0 แล้วซัดตรงนี้โอ้โห อัดเลียดๆนะครับเข้าไปผ่านมือของบุญ
ปัดไม่ทันนะครับ
วิ่งมาชิปโอ้โห นี่ตามหลังอยู่2ลูกครับใจคอแก
ครับ
ไล่มา1
โอ้โห ใจกล้ามากๆเลยครับชิปเข้าตรงกลางเลยครับ
เล่นเต็มเต็ม120 นาทีกำลังขาเป็นยังไงดูกาวิ่งมายิงโอ้โหไปถูกทางครับบุญเกียรติแต่ว่าปัด
ของอุทัยธานีถ้าไม่เข้าจบเลยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเข้าก็ไปวัด คนที่4ของบุรีรัมย์ซึ่งคนที่4ของบุรีรัมย์ถ้าเข้าก็จบเหมือน
จามินเดวิสวิ่งเข้ามายิงตรงนี้โอ้โหง่ายๆเลยครับศิวรักษ์ซื้อมุมเดิมครับแล้วสุดท้ายก็เซฟไว้ได้ครับกลายเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับชนะการดวลลูกจุดโทษอุทัยธานีไป3-1 สกอร์รวม5
ครับ ลูกนี้คือกะจะยิงวัดใจครับ แต่สุดท้ายทั้งเบาแล้วก็ศิวรักษ์เองก็รับไม่ยากด้วยครับ กลายเป็น ตกรอบเลยครับอุทัยธานีแต่ก็ถือว่า
ที่บุรีรัมย์เป็นทีมสุดท้ายนะครับและพวกเขาคือแชมป์เก่าด้วยก็ดวลจุดโทษนะครับเอาชนะอุทัย
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ